สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดในราศีพฤษภในที่นี้หมายถึง คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ จะเกิดปีอะไรก็ได้ จะเกิดพศอะไรก็ได้ ขอให้เกิดอยู่ในช่วง ระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้คือราศีพฤษภสำหรับมาดูกับแม่หมอจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ จะไม่ใช่ราลัคนาราศีนะคะ เพราะว่าแม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตานี้จากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมออิงจากไพ่ยิปซี และไพ่ยิปซีนี้ก็ยังมีความขลังความฉมังความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว และแม่หมอก็ได้ขอครูบาพรจากครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมาและช่วยเหลือในการทำนายให้ถูกต้องแม่นยำนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้แล้ว ท่านก็ไม่ต้องไปกังวลนะว่าท่านเกิดเวลาอะไรไม่ มันไม่เกี่ยวกันกับดูดวงจากแม่หมอเลยนะ ไม่เกี่ยวกับเวลา ขอแค่เพียงเกิดวันที่ สิบหก พฤษภาถึงวันที่ สิบห้า มิถุนาก็พอนะคะ ขอให้จำไว้แค่นี้นะคะ โอเค เรามาดูมาเช็คดูว่า <coughs> สถานการณ์ทั่วๆไปแล้วดวงชะตาเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ เรามาดูแล้วตามพื้นฐานดวงในเดือนพฤษภานี้ ดวงชะตาของท่านนี้จะโดดเด่นในด้านแห่งความรักนะคะ ความรักในที่นี้หมายถึงว่าช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงของท่านนี้ดูว่าท่านนี้ มีเสน่หามากเลยนะ มีความสวยสดงดงาม มีความหล่อเหลาเนื้อหอมมากๆเลยนะคะ ดังนั้นภายในช่วงเดือนพฤษภาเออโทษที ภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็มีคนมากมายหลากหลายมาขายขนมจีบมารักมาชอบท่านทั้งคนที่มารักมาชอบก็มีทั้งคนโสดมั่งไม่โสดมั่งทุกวัยมารักมาชอบท่านนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านรู้สึกว่ามีเสน่หามากๆนะคะ ทีนี้อันนี้คือโดยสภาพทั่วไปดวงจะโดดเด่นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรามาดูด้านการงานก่อนนะคะ การงานการเรียนนะคะ เรามาดูด้านการงาน ด้านการงานในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานมันก็ไปได้ดีอยู่ เพียงแต่ว่าตัวท่านนี้จะต้อง ดิ้นรนขวนขวายให้มากๆ ดิ้นรนขวนขวายอย่าได้ท้อแท้ อย่าได้อ่อนแรงนะคะ เพราะว่าเราต้องสู้ต้องอดทนต้องลุย คือสถานการณ์ในการงานมันต้องอดทนต้องสู้ต้องลุย ต้องมีความเพียรพยายามมากๆนะคะ นั่นแหละเราถึงจะประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะต้องสู้ต้องลุยนะคะ ต้องอดทนต้องหมั่นต้องหมั่นพยายามสู้ ในขยันทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะ แล้วท่านก็จะได้ดีมีชื่อเสียงจะมีคนมากมาย หลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากพอสมควรอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ รู้สึกว่าคนทั่วไปจะรู้จักสินค้าของท่านก็มีการบอกต่อบอกต่อกันไปแล้วมารับใช้บริการท่านเยอะดีเหมือนกัน ดังนั้น ท่านยังต้องขวนขวายดิ้นรนอดทนพยายาม พยายามสู้นะคะ อย่าได้ท้อถอยบางครั้งในด้านการงานในการสร้างงาน กำไรกำไรที่เราได้มาแต่ละวันแต่ละวันมันก็ไม่เท่ากัน ท่านก็ไม่ต้องไปคิดมาก อย่าได้ไปท้อแท้นะคะ เพราะว่ากล่าวโดยเป็นภาพรวมแล้วด้านการงานของท่านนี้ โดยสรุปแล้ว ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ถามว่ามันยังมีกำไรกำไรไหมในการงานที่ทำ คำตอบก็คือมัน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังได้กำไรให้เราอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า กำไรที่เราได้รับนั้นมันจะไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราคาดคะเนเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามเราจะไม่มีการขาดทุนแน่นอนเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเหนื่อยมากๆแหละในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูด้านการเงินนะคะ การเงินสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงการเงินของท่านมันยังอ่อนแรงอยู่สักหน่อยนะคะ ดวงยังไม่ค่อยแจ่มใสเลยนะคะ ถึงแม้ว่าการงานมันไปได้ดีก็เราก็ต้องดิ้นรนขวนขวายแต่เงินที่มันได้มา มันไม่ตรงเป้าหมายดังนั้นการเงินมันก็เลยยังไม่ได้ดั่งใจที่เราตั้งใจอยากจะให้เป็นนะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่ามัน ทำงานมันไม่คุ้ม เงินที่ได้มามันไม่คุ้มกับการลงทุนไปเลย บางท่านจะคิดอย่างนี้ แต่อย่างไรขอให้อดทนให้พยายามออมออมเอาไว้นะคะ ออมออมเอาไว้ให้มากๆนั่นแหละมันถึงจะไม่มีปัญหาอันใดในด้านการเงินนะคะ <coughs> ต่อไปมาดูด้านความรักนะคะ ด้านความรักแล้วทั่วๆไปสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมั่นคงอยู่ แต่ว่า แม่หมอจะมาแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ ดวงชะตาความรักท่านที่เป็นโสดโสดอยู่ ที่ยังไม่เคยมีใครมารักมาชอบอยู่ก่อนหน้านี้ พอมาถึงเดือนพฤศจิกา มันก็ยังเงียบๆยังนิ่งๆอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้น ท่านไม่ต้องไปคาดหวังในความรักอะไรให้มันมากมายหรอกนะคะ หากแม้นว่าใครมารักมาชอบก็ ก็มารักก็ดีอยู่หรอก แต่ก็ให้พินิจพิจารณาอย่าได้ไป ทุ่มกำลังใจกำลังกายให้มันอย่าไปตั้งความหวังแห่งความสำเร็จไว้สูงนะคะ เพราะว่าให้คิดแค่ห้าสิบห้าสิบเท่านั้นเอง เพราะเราไปตั้งสูงแล้วบางทีมันไม่ได้ดังใจดังหวัง มันจะอกหัก มันจะทำให้เรานี้เจ็บปวดนะคะ หรือว่า คนโสดที่เคยมีความรักมาก่อนหน้านี้กำลังมา อ่าไปมาหาสู่กันมาดูแลกันมาจีบกันกำลังศึกษานิสัยใจคอกันอยู่ในระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ มันก็ได้แค่ศึกษานิสัยใจคอไปมาหาสู่ก็ค่อยแค่บอกรักบอก I love you กันเท่านั้น แต่ไม่มีโครงการไว้ว่าที่จะตัดสินใจแต่งงานลงเอยกันนะคะ และอีกในหนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด นอกจากหนึ่งคนที่ยังไม่มีรักเข้ามาก็คือยังไม่มีเข้ามา หรือคนที่มีมาแล้ว หรือว่าคนที่ยังไม่มีมาก็ตาม แต่ถ้าพอจะจะมีรักเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย มันก็มีอุปสรรคทำให้เป็นทุกข์นั่นก็คือ ส่วนมากแล้วเนี่ย คนที่มารักมาชอบท่านช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเอาความรักมาให้เราก็ตาม แต่คนที่มารักเรานั้นเขากลับมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ดังนั้นได้แต่รักแต่มันไม่ได้สดชื่นเลย มันไม่สามารถที่จะลงเอยครองเรือนกันได้ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอเคยบอกเอาไว้แล้วว่าคนที่มีคู่นั้นหมายถึง คนที่จะคนที่แต่งงานก็ได้ ไม่ได้แต่งงานก็ได้ คนที่จดทะเบียน หรือไม่ได้จดทะเบียนก็ได้มาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวเดียวกันนี่คือลักษณะความรักของคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ความรักก็โอเคไปกันได้ดีอยู่ความรักก็ดีสดชื่นมั่นคงดี ถึงแม้ว่ามันจะไม่หวือหวา แต่มันก็แฝงไปด้วยความสุขนะคะ มันก็แฝงไปด้วยความสุขนะคะ ก็สถาบันแห่งครอบครัวก็ยังดียังมั่นคงดีอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเคราะห์ท่านที่เกิดราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านโชคดีอย่างก็คือ ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเลยสุขภาพนี้แข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีพยันอันตรายเข้ามาก้ำกายได้เลยนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีขอให้ท่านที่เกิดราศีพฤษภนี้ หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยนะคะ เพื่อเสริมบุญบารมีของเรานี้ ให้ได้รับแสงสว่างจากกุศลและผลบุญและจะทำให้ตัวเรานี้มีความสุขทั้งใจและกายด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ถึงแม้ว่าการเงินของท่านมันยังไม่ค่อยแจ่มใส ไม่ค่อยจะสะพัดมาก็ตาม แต่ว่าท่านก็ยังจะมีโชคในด้านการเงินอยู่ นั่นก็คือจะอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง ด้วยอานิสงส์กุศลผลบุญอย่างที่แม่หมอเคยบอกแหละว่า ให้เพื่อเสริมบุญบารมีให้สวดมนต์ให้ขอพร เปิดทางแสงสว่างและบุญกุศลก็จะหนุนนำให้ท่านนี้ได้มีโชคลาภแห่งด้านการเงินการทองได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ระยะต้นๆมาถึงช่วงระหว่างกลางเดือนนี้ การเงินมันไม่แจ่มใส แต่พอหลังจากอ่าอันว่าวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละ ดวงการเงินของท่านเริ่มจะดีขึ้นแล้ว เริ่มจะขยับ เริ่มจะสะพัดเข้ามาดี นั่นแหละช่วงนั้นแหละ อาจจะเป็นเพราะบุญหนุนนำช่วงนั้น ท่านก็จะได้หายใจคล่องในด้านการเงินอยู่นะคะ ช่วงนั้นนะคะ นี้กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดราศีพฤษภดวงชะตาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ว่าดีปานกลางนะคะ การงานก็ดีปานกลางไม่มีติดขัดไม่มีอุปสรรคใดหรอกด้านการงาน แต่ว่าการเงินมันจะขลุกขลักติดขัดนิดหนึ่ง แต่ว่าช่วงปลายๆเดือนมันก็จะเริ่มดีแล้วนะคะ เพราะขอให้เราสร้างบุญเอาไว้นั่นแหละบุญจะหนุนนำให้เราได้โอกาสดีนาทีทองในด้านการเงินการทองนะ ความรักก็ถึงแม้ว่าจะมีคนคนโสดจะมีคนมารักมาชอบเรามากมายก็ตาม แต่มันก็ยังไม่สำเร็จยังไม่สมหวังท่านยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดอยู่นะคะ โอเคสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกา เราคอยพบกันใหม่อีกครั้งในเดือนธันวานะคะ เพราะแม่หมอจะตรวจเช็คดูทุกเดือนทุกเดือนนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบแค่นี้และในการ เช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูโดยภาพรวมๆนะคะไม่ได้เจาะดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ จะยึดเอาความแม่นยำของคนหมู่มากเป็นเกณฑ์ความไม่แม่นยำจากคนหมู่น้อย จะมีขึ้นเท่านั้นเองนะคะดังนั้น ก่อนที่จะจากกันช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และก็ <coughs> หากท่านใดมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือเรื่องอะไรก็ตาม หากท่านหาทางออกไม่ได้แก้ไขไม่ได้มันยังมืดมันยังเป็นทางตันอยู่ แม่หมอก็เชิญให้ท่านที่เป็น เอฟ ซี แม่หมอที่มาเข้ารับชมรับฟังนี่นะทั้งคนเก่าคนใหม่ถ้ามีปัญหาคอมเมนต์มาถามแม่หมอได้เลยนะคะว่าท่านจะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดวงของท่านนะคะแม่หมอพร้อมยินดีที่จะตอบคำถามให้นะคะ และในการ พูดของแม่หมอดูดวงชะตานี้ แม่หมอพูดแบบไหนท่านต้องการให้พูดแบบไหนอยากให้พูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ โอเคบ๊ายบาย